สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องตาคร
สวัสดีค่
สวัสดีคั่ะ
บ
ะ
อาจารย์สบายดีนะครับช่วงนี้
สบายดีค่ะ
<laughs> ก็ต้องตอบคำถามสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่มีข้อสงสัยนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อ
ค่ะ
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 คดในข้องอในกระดูก
เออสงสัยจะตอบไม่ได้นะเรื่องเนี้ย
<laughs> แต่วันนี้เป็นเรื่องข้ออักเสบ
โอเคค่ะ
นะครับเพราะมันจะมีศัพท์หลายๆคำด้วยกันที่อาจจะทำให้คุณผู้ชมเองเนี่ยเกิดความสงสัยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีทั้งข้ออักเสบข้อเสื่อม
ข้อเสื่อม
ข้อ อะไรต่างๆซึ่งเกี่ยวกับข้อทั้งสิ้นเลยเอาสองคำก่อนข้ออักเสบกับข้อเสื่อมเหมือนหรือต่างกันยังไงครับ
เอาข้ออักเสบก่อนดีกว่านะคะ
ครับ
ข้ออักเสบก็คือมันมีการอักเสบของข้อที่จะทำให้เกิดอาการปวดบวมร้อนแดงอะไรพวกนี้นะคะ
อืม
แต่บางครั้ง ข้อที่มันไม่อักเสบมันก็เสื่อมได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อ
อืม
อืม
อักเสบเกิดจากอะไร เขาบอกว่าสาเหตุมีมากกว่า100สาเหตุ
ครับ
ข้ออักเสบแบ่งเป็นกี่ชนิดก็มากกว่า100ชนิด
โอ้
เพราะฉะนั้น ถ้าจะถามชนิดของข้ออักเสบที่ดังๆที่เรารู้จักกันดีก็มีข้อเสื่อม
ครับ
ค่ะ
อืม
ข้ออักเสบรูมาตอยด์
อืม
อืม
โรคเก๊าท์
อ่าฮะ
ข้ออักเสบที่เกิดมาจากโรคอื่น เช่นโรค SLE
อืม
โรคสะเก็ดเงิน
อ่าฮะ อ่าฮะ
หรือข้ออักเสบที่เกิดมาจากอาการภูมิแพ้
ค่ะ
ครับ
แพ้อาหารอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีเยอะแยะไปหมดเลย
คือพูดง่ายๆข้อเสื่อมเป็นหนึ่งในประเภทของข้ออักเสบ
ของข้ออักเสบ แม้กระทั่งการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา
การกระแทก
การกระแทก
อืม
การที่เกิดการบอบช้ำก็ก่อให้เกิดการอักเสบได้
การที่ผู้สูงวัย ที่สุภาพสตรีมีบุตรมาก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ถือเป็น
ปวดข้อ ค่ะ
คืออันนี้เรายังไม่มั่นใจหรือยังไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศหรือไม่
อืม
นะคะ
อืม
อืม
เพราะว่าในวัยทองเนี่ยมันจะมีโอกาสเกิดข้อเสื่อม ได้ค่อนข้างเยอะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณหมอวินิจฉัยแล้วบอกว่าข้ออักเสบมันก็อาจจะเหมารวมแต่สาเหตุ
ค่ะ มันก็จะเหมารวมหลายๆสาเหตุ แต่ส่วนใหญ่หมอเขา จะถามก่อนว่าคุณไปบาดเจ็บมาหรือไม่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ หรือถ้าเป็นอายุใช่ไหมคะ
อืม อือหือ
เขาก็จะมองว่าอายุขนาดนี้ข้อมันก็ต้องเริ่มเสื่อมแล้วล่ะ
ครับ อ๋อ
อืม
อ่าฮะ
หรือว่าถ้าเขาถามว่ามันปวดสองข้างไหม มันเกิดบริเวณไหนก่อน เขาก็อาจจะแยกแยะได้
อืมอืม
แต่ว่าการแยกแยะรายละเอียดนี่ต้องไปทำที่โรงพยาบาลนะคะ
เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นข้ออักเสบนะอาจารย์
อืม
ก็มันปวดไง
อ๋อมี
ปวด
ค่ะ
อาการปวด
ปวด บางคนมีอาการบวมด้วยค่ะ
บวม อืม
บางทีก็ถ้าเราไปจับมันก็จะรู้สึกอุ่น
อ่า
ค่ะ
ๆ แล้วถ้าเราไปกดมันก็จะเจ็บ
ฮะ ปวดบวมแดงร้อน
อืม
แล้วก็กดเจ็บ
อ๋อนี่ก็คือสันนิษฐานได้เลยว่าเป็นข้ออักเสบละ
เป็นอักเสบค่ะ
อืมแล้วอย่างคนที่มีน้ำหนักแบบน้ำหนักตัวเยอะเกินไปอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีผลทำให้เกิดข้ออักเสบได้ไหมคะ
อ่าฮะ เออเออ
คนน้ำหนักตัวเยอะมันไม่ทำให้เกิดข้ออักเสบหรอก แต่การที่มีน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยมันจะเสริมให้เกิดอาการข้อเสื่อม
ครับ
ได้
อืม
ซึ่งข้อเสื่อมเนี่ยมันมีทั้งอักเสบและไม่อักเสบ
อืม อือหือ
เขาถึงเรียกว่าเป็นภัยเงียบถ้ามันไม่อักเสบ
ครับ
มันก็สลายไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่รู้ตัวมา
อืม
อืม
รู้ตัวอีกทีก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บไปแล้วอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
อืม
อ่ะมาคำถามจากทางบ้านต่อ
ค่ะ ค่ะทางบ้านนะคะก็ถามว่าปัญหาข้ออักเสบข้อเสื่อมเนี่ยนะคะสามารถที่จะเกิดกับร่างกายที่ตำแหน่งไหนได้บ้างอะคะ
ได้ทุกจุดเลยที่มีข้ออยู่
ทุกจุดเลยอ๋อ
หัวเข่า
ทั้งหมดเลยค่ะข้อนิ้วมือข้อนิ้วเท้าข้อมือข้อศอกข้อหัวไหล่
ข้อศอก เออ อือฮะ อะฮะ
ข้อสะโพกข้อ
อืม
ครับ
เข่า ข้อเท้าได้หมดเลยค่ะ
เป็นได้ทุกตำแหน่งเลย
ข้อสะโพกก็ได้นะคะ
อืม
ทีนี้มันจะเกิดที่ตำแหน่งไหนก็อาจจะบอก โรคได้เหมือนกัน
ครับ
อย่างข้อเสื่อมเนี่ย หรือบอกจากเพศก็ได้ข้อเสื่อมเนี่ยจะพบในผู้หญิงวัยทอง
อืม
มากกว่าผู้ชาย
อือฮึ
นะคะแล้วก็ ถ้าเป็นข้ออักเสบรูมาตอยด์มันก็จะปวดสองข้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม
หรือหมออาจจะหาสาเหตุว่าเอ๊ะเป็นโรคสะเก็ดเงินไหมมันมีการกำเริบขึ้นมาแล้วมันปวดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋ออะฮะ
มันก็จะสามารถบอกได้เหมือนกัน
ข้อใหญ่ข้อเล็กมีผลไหมครับ
มีผลค่ะอย่างเช่นคนที่ ยืนทำงาน
อืม
ข้อที่รับน้ำหนักก็อาจจะมีอาการเสื่อมหรือมีการอักเสบของข้อที่รับน้ำหนักเช่นข้อสะโพกข้อเข่า
อืม
ถ้าเป็นชาวไร่ชาวนาที่ดำนา
อาต้องก้มบ่อย
ก็ก้มตลอดก็มักจะเป็นที่กระดูกข้อกระดูกสันหลัง
ๆอะฮะ
อืม
หรือเขาบอกว่าถ้าเป็นแม่บ้าน
ครับ
ค่ะ
ก็จะพบที่ข้อนิ้วมือเพราะต้องใช้มือทำงานเยอะ
ใช้มือ ค่ะ
อืมอือฮึ อ๋อซึ่งก็ไม่ได้มี
เพราะฉะนั้น
มันน่าจะเกิดจากแบบพฤติกรรมเหรอคะเวลาเราใช้ชีวิตประจำวัน
ใช้เกิดจากอาชีพที่เราทำมากกว่านะคะ
อาชีพด้วยอ๋อค่ะ
อืม
มันก็เกิดได้ทุกข้อแต่
ครับ
ค่ะ
แล้วแต่ว่ามันจะไปเกิดที่ไหน
ซึ่งสาเหตุเนี่ยถ้าจะให้ดีควรจะรู้ว่าเกิดจากอะไร
ค่ะ
ค่ะ
ในการที่ทำให้เราเจ็บให้เราปวด
ค่ะ
ถูกไหมครับถ้าเกิดเราไม่ได้รักษาหรือไม่ได้แก้ไขให้ทันท่วงทีเนี่ยมีโอกาสที่มันจะ ลามไปจนถึงขั้นไหนบ้างครับท่าน
ก็ คือบางทีมันก็อาจจะทำให้เกิดอาการพิการได้นะคะ
อืม
อย่างข้อเสื่อมกับข้ออักเสบรูมาตอยด์เนี่ยอันสองอย่างนี้เป็นสาเหตุใหญ่ที่ก่อให้เกิดการพิการได้เพราะว่าข้อมันจะถูกทำลายนั้นสังเกตดู
อืม อะฮะ
อืม
ว่าคนข้อเสื่อมหรือคนที่เป็นข้ออักเสบรูมาตอยด์เนี่ย มันจะมีอาการเกิดขึ้นมาถ้าข้อเสื่อมนี่ส่วนใหญ่จะเกิดที่เข่าใช่
ครับ
ค่ะ
ไหมคะหรือสะโพก
ค่ะ
อือฮึ
ก็อาจจะขาเข่าโกง นะขาโกงออกมา
อืม อะฮะ
อา
หรือว่าปวดสะโพกจนเดินไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ถ้าข้ออักเสบรูมาตอยด์นี่มักจะพบ บ่อยที่ข้อนิ้วมือมากกว่า
อืมแล้วอย่างพวกเก๊าท์พวกนี้ครับที่เวลาปวดตามข้อ
นะคะ พวกเก๊านี่เวลาปวดเนี่ยมันจะปวดที่ฐานหัวแม่เท้าก่อน
ครับ
อืม
นะคะ มันก็ เก๊าท์นี่มันคงไม่ทำให้ถึงกับพิการไวเหมือนข้อเสื่อมหรือข้ออักเสบรูมาตอยด์แต่ว่ามันอาจจะมีกรดยูริกเนี่ยไปสะสมบริเวณข้อต่อเยอะแล้วมันทำให้เกิดปุ่มปมขึ้นมามันก็ทำให้เสีย
อืม ครับ
อืม
บุคลิกอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้ามันกำเริบขึ้นมานี่เก๊าท์อักเสบนี่จะปวดมากๆเลยจะขยับไม่ได้คือไม่ถึงพิการถ้าสมมุติว่าทานยาเข้าไปแล้วก็
ถึงขั้นพิการ อ๋อ
ค่ะ
รักษาอาการอักเสบได้ทันอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
มันก็กลับมาเดินได้ใหม่อะไรเงี้ยนะคะ
อืม
อืมค่ะแล้วภูมิคุ้มกันที่สมดุลนะคะอาจารย์สามารถที่จะดูแลปัญหาพวกข้อเสื่อม ข้ออักเสบได้หรือไม่คะ
เออมันไปเกี่ยวกันไหม
เกี่ยวไหมคะ
คืออย่างนี้นะคะถ้าเราจะถามถึงว่า โรคข้ออักเสบอันใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันที่เด่นชัดก็คือโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์
อือฮึ
ค่ะ
แล้วก็ข้ออักเสบที่เกิดจากสะเก็ดเงินหรือ
อืม
SLE
อ่า
อ๋อ
แต่ทีนี้ถามว่าข้อเสื่อมกับเก๊าท์นี่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันไหม
ครับ
ถ้ามันมีการอักเสบมันหลั่งสารที่เกิดจากเซลล์ภูมิคุ้มกันแน่นอน
อืมอืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราปรับระบบภูมิคุ้มกันหรือมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีมันก็จะช่วยได้
ครับ
อืมค่ะ
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะรู้ว่าที่อักเสบเนื่องมาจากสาเหตุใด
มา จากสาเหตุใด
เป็นประเภทใด
ค่ะ
ฮะถ้ารู้ได้ชัดว่าเกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ Operation BIM นั้นก็สามารถที่จะช่วยได้
ค่ะหรือ
อืม
ยังไงก็ตามอย่างข้อเสื่อมหรือ เก๊าท์เนี่ย
ครับ
มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับระบบภูมิคุ้มกันแต่เมื่อมีการอักเสบเมื่อไหร่เซลล์เม็ดเลือดขาวทำงานทันที
อือหืออือหือ
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
อักเสบก็เกิดจากการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวถูกไหมคะ
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
เพราะฉะนั้น ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสามารถที่จะดูแลได้
อืมอือหือเพราะฉะนั้นในข้อเสื่อมของผู้สูงวัยก็เป็น
อืม
ค่ะ
อีกประเภทหนึ่ง
ค่ะ
ที่เรื่องของภูมิคุ้มกันที่ต้องปรับให้เกิดความสมดุล
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ระยะเวลาล่ะครับเกิดต้องการรับประทาน ผลิตภัณฑ์ของบิมนะครับก็คงจะเป็นสีชมพู
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะต้องทานนานเท่าไหร่ถึงจะพอเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
ค่ะ อันนี้แล้วแต่แต่ละคนนะคะว่าอาการอักเสบนั้นรุนแรงแค่ไหน
ค่ะ
ทีนี้ส่วนใหญ่เราจะแนะนำไปว่า ทานสีชมพูเนี่ยไปจนกระทั่งอาการดีขึ้น
อืม
แล้วก็ให้ปรับเปลี่ยนเป็นสีเขียว
ครับ
เพื่อทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเกิดภาวะสมดุลขึ้นมา
อื
อืม
นะคะ
มก็คือสักระยะหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะครับจะช่วยทำให้อาการของข้อเข่านั้นดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
นะฮะหมายถึงว่าถ้าเกิดข้อเล็กๆจะหายเร็วขึ้นด้วยไหมฮะ
อันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะ
ไม่แน่
ค่ะเพราะว่าเท่าที่เราพบจากผู้มีประสบการณ์ในการใช้เนี่ย
ครับ
บางคนอาทิตย์เดียวก็เห็นผลบางคนเดือนหนึ่งถึง
อืม
เดือนหนึ่งแล้วแต่
จะเห็นผล
อะ
คนใช่
อะไรแล้ว
ฮะ
ไหมคะ
แต่คนค่ะ
อย่างกรณีของผู้สูงวัยสุภาพสตรีสูงอายุอย่างเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
คือมันเสื่อมไปแล้วอะไม่ได้มีสาเหตุอื่นเลยเสื่อมเพราะว่าด้วยวัยที่มากขึ้นการมีบุตรจำนวนมากอะไรอย่างเงี้ยฮะอาจารย์
ค่ะ คืออันนี้ก็จะช่วยบรรเทาอะนะคะ
อา
คือถ้าเสื่อมจนไม่มีเหลือหลออ่ะเนี่ย
ครับ
จะเดินไม่ได้เลย เพราะว่า
อ๋อ
อืม
กระดูกกระทบกระดูกไม่ได้
อะ
เพราะว่าแรงมันมากเลยนะคะถ้ากระดูกกระทบกระดูกเมื่อไหร่ก็กระดูกร้าวกระดูกแตกเลย
ฮะ ครับ อืมอืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแสดงว่ามันก็ยังมีอะไรเป็นหมอนรองอยู่บ้างนะคะ
ครับ
อืม
ซึ่งทำให้ยังพอเดินได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผลิตภัณฑ์ก็จะป้องกันการเสื่อมสลายได้นะคะ
อืม
แล้วผลิตภัณฑ์ก็ยังมีสารที่เราสกัดจากใบบัวบก
ครับ
ที่ไปกระตุ้นการสร้างของคอลลาเจนชนิดที่2
อ๋อ
ซึ่งกระดูกอ่อนเนี่ยจะเป็นคอลลาเจนชนิดที่2
อืม อ๋
อะฮ
นะคะก็
อ
ะ
จะช่วยเสริมสร้างด้วย
อะฮะซึ่งตรงนี้นี่เองเนี่ยผู้สูงวัยที่รับประทานเพื่อที่จะบำรุง
ค่ะ
อาการเจ็บข้อต่างๆเราไม่ได้มีการใส่ส่วนผสมที่เกี่ยวกับเรื่องของอาการยาแก้ปวดหรือพวกกลุ่มสเตียรอยด์เลย
ค่ะ ไม่มีเลยค่ะ อันนี้รับประกันเพราะว่าผลิตภัณฑ์ผ่านอย.แล้ว
อืม
นะคะ รับประกันความปลอดภัยว่าไม่มีสเตียรอยด์แน่ๆ แล้วก็ คือเราเป็นนักวิทยาศาสตร์อะ
ครับ
ค่ะ
แล้วทุกคนก็เคยเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยมาก่อนถูกไหมฮะ
อา
ค่ะ
ขณะนี้ที่เป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยก็ยังมีอยู่เราก็มีศีลธรรมและจริยธรรม
ๆครับ อืม
แล้วเราก็อันนี้ก็สามารถทานคู่กับยาของคุณหมอได้ใช่ไหมคะ
ที่จะไม่ทำอย่างนั้น ทานคู่กับยาของแพทย์แผนปัจจุบันได้เลย เพราะว่ามันไม่ได้ออกฤทธิ์เหมือนกัน
อืม ครับ
ค่ะ
ของเรานี่ไปมีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันแล้วร่างกายจะเป็นผู้
อืม
จัดการด้วยตัวเองตาม
อะฮะ
อืมค่ะ
ธรรมชาติ ค่ะ
อาจารย์คะแล้วก็อยากให้อาจารย์แนะนำในการปฏิบัติตัวค่ะสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ได้เป็นข้อเข่าเสื่อมตอนนี้นะคะหรือว่าของคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้ออักเสบหรือว่าข้อเสื่อมอยู่แล้วเนี่ยต้องดูแลสุขภาพตัวเองยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ อันแรกก็คือ ต้องขยับข้อให้ถูกต้องตามหลักกลศาสตร์
อืม
อืม
คือในท่าที่ถูกต้อง
มีแบบนี้ด้วย
ยืนในท่าที่ถูกต้อง
ค่ะ
เดินในท่าที่ถูกต้อง
ครับ
ค่ะ
ยกของหรืออะไรในท่าที่ถูกต้องนะคะ
อืม
อย่างเช่น เวลาเราจะยกของขึ้นเนี่ย เขาแนะนำว่าให้ใช้สองมือ ไม่ใช่ใช้
ครับ
อืม
มือเดียว
อืม
นะคะหรือเวลาเราจะผลักประตูที่หนักๆเนี่ย
อืม
อย่าใช้มือข้างเดียวในการผลักหรือในการดึง เพราะว่ามันทำให้ข้อตึง
อ้อ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้น โดยปกติเขาจะให้ใช้ลำตัวดัน
ครับ
นะคะ
อ๋อบางทีเราใช้แต่แขนหรือว่า
อ้อ
ใช
ถ้าของหนั
มือ
่
กใช่
ข้อเนาะ
ค่ะค่ะ
ไหมเออ
ค่ะ
หรือ ต้องระมัดระวังการใส่ส้นสูงๆเป็นเวลานานๆถ้าเคย
ค่ะ
อืม
ดูทีวีจะเห็นว่ามีดาราของฮอลลีวูดคนหนึ่งตอนนี้เท้าผิดรูปไปแล้วเพราะว่าใส่
ค่ะ
5-6 นิ้ว
โอ้
โอ
อยู่ตลอดเวลา
้
คือสวยตอนนั้น
สวย
ค่ะ
แต่มาทรมานตอนนี้
อา
ใช่ค่ะ
เออ
ค่ะมันก็จะมีหลักๆอย่างเงี้ยแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องออกกำลังกายให้เหมาะสมกับตัวเอง
ค่ะ
อืม
ถ้าแข็งแรงอยู่ก็ออกกำลังกาย หนักๆได้แต่อย่าให้บาดเจ็บ
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าอายุสูงอายุแล้วก็ต้องออกกำลังกายให้เหมาะสมกับตัวเองคือต้องไม่ให้เกิดการบาดเจ็บ
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อเนี่ยได้ออกที่จะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงเพราะว่ากล้ามเนื้อรอบๆเข่าจะต้องแข็งแรงหรือกล้าม
อืมอืม ครับ
อืม
เนื้อรอบๆข้อจะต้องแข็งแรง
จะต้องมาเสริม
ต้องมาเสริมแล้วก็ถ้าเกิดอาการปวดก็ไม่ควรออกต้องพักแต่
ครับ
ค่ะ
พักนี่อย่าพักนานถ้าพักนานก็ทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแอ
อื
นะคะ
ม
อืม
มันก็จะทำให้พยุงข้อได้ไม่ดี
ครับอ่า
ก็มีเยอะแยะ